สวัสดีนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอถ่ายรูปด้วย สวัสดีนะครับ
อันนี้ดู
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้มหาวิทยาลัยอะไรครับ
ราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ อยู่คณะอะไร
สาธารณสุขคณะวิทย์ค่ะ เรียนแต่เรียนสาธารณสุข
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้พี่มาจากไหนคะนี่
มาจากกรุงเทพ
มาเที่ยว
ใช่ครับ มาเช้ายังกลับเดี๋ยวเรากลับ
โอ้เที่ยวไหนยัง
เดินทางปลอดภัย
มาเที่ยวที่เนี่ย
ที่แรกเหรอคะ
ครับ แล้วก็ที่สถานีรถไฟ
โอ้พี่ลืมมาเที่ยวอารีนานะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ